ก่อนจะไปพบกับความบันเทิง อย่าลืมกด
กระดิ่ง
กด
subscribe
กด
ไลค์
กด
แชร์
ให้พวกเราแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นด้วยนะ เจ้าค่ะ
เพื่อนๆสามารถติดตามความบันเทิงของแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นได้ที่ Facebook Page แก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่น Instagram surf underscore เยาวรุ่น underscore แก๊ง และ YouTube Channel Surf yowaroon gang
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านจ้า ตอนนี้พวกเราแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นนะครับ ก็อยู่ที่ Rocket Space มันเป็นเหมือนบ้าน
ค่ะใกล้
เป็นที่กำเนิดของแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่น เป็นที่รวมตัวต่างคนต่างที่มาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้จนจนจนเป็นแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นจนทุกวันนี้
ๆต่างคนต่างมาเออใช่
วันนี้เราก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวบ้านเราเนาะเราเปรียบเป็นเหมือนบ้าน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าที่ Rocket Space เนี่ยเขามีโซนอะไรยังไงบ้าง มีที่อะไรให้เล่นบ้าง เด็ดแค่ไหนที่ Rocket Space ไปจ้า และนี่คือคนกวาดลานที่นี่นะครับผม
หา
<laughs> หยอกหยอกหยอก
มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ใส่
นี่คือพี่ไอซ์ครับเป็นคนที่
เออ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูแลสนามที่นี่เลยสวัสดีครับผม เดี๋ยวให้พี่ไอซ์แนะนำหน่อยว่า เอ่อแรงบันดาลใจในการสร้างสนามที่นี่
อ่า
มียังไงบ้างครับพี่
ก็แรงบันดาลใจจริงๆก็คือตัวพื้นที่อะครับมันเป็นไข่แดงในกรุงเทพเนาะ
อ๋อ
อยากให้มีลานกิจกรรม เล่นเกี่ยวกับ extreme เนาะมี street surf อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือยินดีเลยใช่ครับ
ครบทุกวงจร ครับผมตอนแล้วมันมีโซนอะไรบ้างพี่ตอนนี้ที่
ก็ตอนนี้จะมีโซนแบ่งให้ก็จะเป็นมี longboard นะมีโซน street แล้วก็มีลานสำหรับ surf แนวราบ แล้วก็จะมีเป็นอุปกรณ์ด้านหลัง ก็จะมีเป็น bowl เป็น pump track เป็น mini ramp
เรามีของติดไม้ติดมือมาให้พี่ด้วยวันนี้
ครับผม
มีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้เรา วันนี้เป็นเสื้อยี่ห้อ Beardy Ten ครับ เป็น street fashion
ที่หนูใส่กันอยู่เนาะ
ใช่นี่ ใส่แล้วก็จะดูดีแบบเยาวรุ่น
ช่วง แล้วไงใครแฟร์ และตอนนี้อยู่ในช่วง แล้วไงใครแฟร์วันนี้เรามีอะไรพิเศษพิเศษด้วยแหละ
วันนี้เราถูกท้ามาจากแบรนด์เสื้อผ้าที่ชื่อว่า
Baddie Ten
เขาส่งเสื้อมาให้เราแล้วให้เรา create look มาดูกันซิว่าเราสองคนจะ create look กับเสื้อสองตัวเนี้ยได้กี่ลุคกันเอ่ย
ใช่ค่ะของเราได้เป็นเสื้อยืดสีดำ
ของเราได้เสื้อยืดแขนยาวสีขาว
โอเคงั้นอย่ารอช้าเราไปดูกันเลยดีกว่าจ้า อ่ะแล้วเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ เสื้อยืดของแบรนด์ Baddie Ten นะคะพี่เอก
ใช่
สามารถ create look ได้ตั้งหลายแบบเนาะ
ใช่แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเสื้อของ Baddie Ten สามารถติดต่อหรือสั่งซื้อได้ตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ทางนี้เลย และเพื่อนๆคนไหนที่มีเสื้อของ Baddie Ten ก็อย่าลืม create look เก๋ๆมาฝากพวกเราด้วยนะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนแล้วไงใคร เอาใหม่ห้าสี่สามสองแล้วไงใครแฟร์ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
<laughs> ได้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะ
บ๊ายบาย ช่วง แล้วไงใครแฟร์
ทางโน้นถ้าเห็นอยู่ไกลๆตรงโน้นนะฮะ จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่แถวตรงนั้นก็คือพวกเราเอง
เราจะบอกว่าที่เราเดินให้ดูเพราะว่ามันใหญ่จริงๆไง <laughs> กว่าจะถึงอะ
แล้วคือปกติแล้วอะทุกคนจะอยู่พื้นเรียบในช่วงตอนแรกๆใช่ป่ะแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่พื้นเรียบเลย เพราะว่า
ไปโซนนู้นกันหมดเลยค่ะ
เขา turn pro กันหมดแล้วจ้าเยาวรุ่นน่ะ
ระวังตกท่อนะคะ
<laughs> นี่จะบอกว่าระวังนิดนึงเพราะว่า มันจะมีร่องน้ำมีผู้ประสบอุบัติเหตุหลายคนแล้วที่แบบน้องลงไปนอนอยู่ในน้ำขวางอย่างนี้
ใช่
นะจ๊ะอันตรายมากๆตากล้องก็โดนแล้ว
นิดนึงนิดนึง
<laughs> นี่
เป็นยังไงบ้าง
My World นี่นะจ๊ะเป็นโซนใหม่ มี wave bank มี pump track มี mini bowl ให้เล่น
Pump track mini bowl
ดูดีมากทุกคน
พื้นดีมากจริงที่เนี่ย
ใช่
พื้นแบบเขาขัดขัดเรียบร้อยแล้ว
ปกติก็กฎที่นี่เขาก็จะถ้าเล่นโซนนี้นะฮะ เขาจะขอความร่วมมือให้ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ safety นิดนึง เพื่อความปลอดภัยทุกคนใส่ดีกว่า ไม่ว่าจะที่นี่หรือที่ไหน
ใช่ค่ะ แต่ถึงแม้จะเกิดอุบัติเหตุที่นี่เขาโรงพยาบาลใกล้มากนะคะพระรามเก้าเอ่ยได้หมดเลย <laughs> ดีมากจริง
ใช่ รีวิวโรงพยาบาลก็มางงมาก นี่เป็นไงบ้างชอบไหม ตอนนี้เป็นโซน pump track
สมมติว่าชอบมาก joy มากค่ะ
เพื่อนสาวฉันฉันเห็นเล่นตั้งแต่เช้าเล่นตั้งแต่แบบเจ็ดโมงอ่ะแต่แกไม่หยุดเลยงง
เวอร์ <laughs>
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ฉันเล่นได้
เป็นวันแรก
เยาวรุ่นไงคะ
ที่น้องมิวกี้ของเราแต่งตัวเรียบร้อยที่สุดเท่าที่เจอกันมาเท่าที่รู้จักกันมา
เพราะว่าเพราะว่าได้สปอนเซอร์นะคะ
เอ อไหนหมุนตัวหน่อยส
ไหนหมุนตัวสิเอ้ยเอ้ยิเดี๋ยววางก่อนวางก่อน
ตัวหน่อย อ้าว
นี่
เว้ยบอด
อ่าหมุนตัวหมุนตัว
นี่นะคะ
อ่า
กางกงกางเกงเออเอ
เอ
เออกางเกง
อ
อ
ด้วยนะคะ
โอ้นี่เบดี้เทนนะ เราก็ใส่นะจ๊
สปอนเซอร์จากเบดี้เทน
เ
ะ
นะคะ
ออ
สุดปังสลังเฮ
เปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวบ้างรู้สึกว่าเออใส่อย่างนี้ก็เล่นกีฬาคล่องนะ
เป็นแบบ hip girl
ใช่ปะ
ใช่
เล่นกีฬาคอไม่ต้องแบบกลัวโผล่กลัวอะไร
ใช่แต่เสื้อผ้าเขาใส่ใส่สบายอะ
ใส่สบายใช่มันแบบไม่ได้ร้อนมากนะเอาจริงๆ
ใช่
ใช่
แล้วอะจริงๆเลยนะนี่พูด
ดีลายก็สวย
ไป
เดี๋ยวเราไปขอไปป่วนคนอื่นก่อน เชิญคุณหมิว
ได้เลยค่ะ
เชิญคุณหมิวเล่นเลยค่ะไปเลยค่ะ
ฟัดกับ pump track ต่อจ้ะ สัมภาษณ์หน่อยว่าชอบโซนไหนที่สุด
ก็คงเป็นโซนนี่เขาเรียกว่าโซนอะไรอ่ะ
Snake Bowl
อ่า Snake Bowl โอเคสุดละ
อ่า แล้วทางนู้นนะครับ
จริงๆผมชอบโซนเนี้ยครับ
สีเหมือนกันค่ะเหมือนกัน
แบงค์
อ๋อยายก็ชอบทาง
ชอบแบงค์
เพราะว่ายายเขาเล่นส
นี้
ชอบแบงค์
skaetboard เก่งมาก
โหเก่งด้วย
ใช่
แหกสามร้อยหกสิบ
ถ้าถ้าใครตามไอจีเขาจะเห็นเลยว่า
เขาล้มทุกอัน
ทุกเช้า
เขาไม่ใส่เขาไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
ทุกเช้าเขาจะไม่ไปทำบุญปกติแล้วคนแก่เขาจะไปทำบุญตักบาตรกัน เขาจะอยู่ที่ นี่เดินมาตั้งแต่หกโมงเช้า
ตอนนี้
จะสองทุ่มแล้ว ฉันเหนื่อยมาก ก็ฝากติดตามพวกเราแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นด้วยนะ ฝากกดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ฟิลพิตตี้หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ